สวัสดีครับ ผม bond Streamline นะครับผมวันนี้เราอยู่กับโปรเจกต์พิเศษนะครับ วันนี้เราเอารถ Isuzu NLR 130 นะครับมาออกแบบดีไซน์กับทางลูกค้านะครับ ให้ออกมาเป็นรถ workshop นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถก่อนนะฮะว่ารถคันนี้นะครับเราใช้รถอะไรในการออกแบบนะครับ เราเลือกรถนะครับเป็นรถ Isuzu NLR 130 นะครับ ความยาวเนี่ยครับอยู่ สี่ เมตร เจ็ด เซนนะครับ แล้วก็ความกว้างเนี่ยครับอยู่ที่ สอง เมตร สิบ เซนนะครับ คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับนะฮะมีบอกว่าเป็นรุ่น Smoother นะครับผมเป็น ไฟกระจังหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแบบนี้นะฮะต้องบอกก่อนนะครับที่เราเลือกรถคันนี้นะครับ เพราะว่าโจทย์เราคือลูกค้าต้องการรถที่ไซส์ค่อนข้างจะ compact นะฮะขับขี่ไปตามสถานที่ต่างๆ ตามต่างจังหวัดได้ง่ายนะครับผมและคันนี้เนี่ยสามารถตกแต่งได้นะครับ ไม่ติดเวลานะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่าจุดประสงค์ในการออกแบบคันนี้นำไปใช้อะไรเพื่ออะไรนะครับ นี่ครับอันนี้คือตู้ที่เรา ทำเป็นตู้พ่วงเสริมเข้ามานะครับรถคันนี้เราออกแบบมาสำหรับเป็น workshop นะครับอ่า workshop ของทางลูกค้าเนี่ยครับเพื่อนำสินค้านะครับผลิตภัณฑ์นะฮะแล้วก็นำความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยนะฮะไปไปสอนกับคนที่สนใจในภาคที่อยู่ในภูมิภาคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆนะครับผมและนี่นะครับผมก็คือรถที่เราทำเป็นตู้พ่วงออกมานะครับเราเรียกมันว่าเป็นเป็น work space เคลื่อนที่ดีกว่านะครับ และคันนี้นะโจทย์ของเราก็คือว่าลูกค้าต้องการ ทีมงานพนักงานนะครับหรือว่า audience หรือคนขึ้นไปเนี่ยฮะสามารถขึ้นไปทำ workshop ได้เนี่ยประมาณ แปด ท่านนะครับ ถ้าเราดูจากพื้นที่แล้วเนี่ย extend ออกมาจากตัวรถนะครับใช่ครับเราทำเป็นเวทีนะครับสามารถพับเก็บได้นะครับแล้วก็มีขาพับข้างล่างเนี่ยเพื่อจะได้ยืดส่วนนี้ออกมาส่วนนี้นะครับยาวออกมาอยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบนะครับจากตัวรถเราทำเราเพิ่มโครงเหล็กข้างล่างนะครับ สอดใต้แชสซีนะครับ พับเก็บได้สไลด์เก็บได้เป็น slide in กับ slide out นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยแล้วก็ด้านหน้าเราก็มีการติดเป็นกราฟิกนะครับ ซี จี นะครับ นี่ฮะตรงนี้นะครับก็เรา decorate เป็นเป็นป้ายที่สามารถถอดเก็บได้นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือเหมือนเป็นเอ่อเป็นป้ายบิลบอร์ดที่สามารถที่จะบังในเรื่องของขาตั้งในส่วน extension area ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมพามาดูนะ อ่านี่นะครับ ภายในรถนะครับก็จะเป็นเราจะมีตู้ built-in นะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเรื่องของการจัด อุปกรณ์ prop part เนี่ย เรายังไม่ได้ติดตั้งนะครับ เพราะว่าเวลาออกอีเวนต์นะครับเราก็จะเอาสินค้านะครับมาจัด prop จัด display อยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรอบรถก่อนนะครับ คันนี้เนี่ยครับด้านหลังของ Isuzu เองเนี่ยยาว สาม เมตรนะครับเรามีการต่อเติมตู้พ่วงเข้าไปให้ยาวมากขึ้นนะเราใช้โครงเหล็กชัดซีโครงเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมด ส่วนในออกแบบของตู้ตัว extension area นะครับเราใช้เป็นกระจกโพลีนะครับกันความร้อนนะครับแล้วก็ติดทับด้วยกราฟิกสติกเกอร์ see through นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้นะครับเป็นบันไดที่สามารถพับเก็บได้นะครับ เวลาจะใช้งาน เราก็พับสวิงออกมานะครับจะพับช่วงนี้นะครับตรงนี้เรามีตัวล็อกนะฮะ พับ พับขึ้นไปแล้วก็สวิงกลับแล้วก็ล็อกอีกทีหนึ่งแต่ว่าเพื่ออะไรครับเวลาเราขับรถขึ้นที่จะได้ไม่ชนนะเราก็เลยทำออกแบบมาให้มันพับเก็บได้นะครับเป็นทางขึ้นเนาะ ส่วนนี้ด้านหลังนะครับ นะฮะด้านหลังก็จะเป็นตู้เรียบๆแบบนี้เลยครับผมนะฮะติดตั้งกราฟิกนะครับแล้วก็ ด้านบนของหลังคานะครับเราก็ติดตั้งกราฟิกด้วยนะครับเป็นเป็น ซี จี นะครับทั้งหมดนะฮะ อ่าหลายท่านคงสงสัยเนาะทำไมเรามีตะแกรงตรงนี้ด้วย โจทย์คันนี้เราไม่ต้องการให้เอาแอร์คอมเพรสเซอร์ไปอยู่ด้านนอกนะครับ เราเป็นห่วงเรื่องความสวยงามนะฮะเราก็เลยเอาทำเป็น built-in อยู่ด้านในนะครับแต่ว่าเราทำตะแกรงตรงนี้สำหรับ service ให้ช่างแอร์สามารถ service ได้ด้วยนะครับส่วนแอร์นะครับตรงนี้เนี่ยมาออกด้านหลัง แต่เราทำเป็น grille นะครับให้แอร์เนี่ยลมร้อนเนี่ยออกมาทางข้างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าด้านในเนี่ยเรามีออกแบบตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวเชิญตามผมมาเลยฮะ อ่าเดี๋ยวก่อนผมจะไปเนาะตรงนี้นะครับเรา build skirt ขึ้นมานะครับ สำหรับ เก็บตัวถังน้ำมันตัวแบตเตอรี่จะอยู่ด้านล่างนะครับ คันนี้เนี่ยด้วยการที่เราทำตู้ตู้ตู้พ่วงนะครับขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีขารับมี level jack เนี่ยรับ ทุกฝั่งนะครับสี่จุดนะครับอันนี้ยังไม่รวมถึง ในตัวเวทีที่เราทำเพิ่มนะครับ อ่านี่ครับ อ่านี่นะครับ อ่านี่ครับผมนะฮะ เปิดขึ้นมานี่นะครับอันนี้ก็คือภายในของรถคันนี้ที่เราได้ออกแบบไว้เดี๋ยวตามผมไปเลยว่าด้านในหน้าตาเป็นยังไงครับผมถอดรองเท้าก่อนเนาะ เข้ามาถึงภายในแล้วนะครับโอ้ข้างในนี่เย็นกว่าข้างนอกนะ อ่า ครับผมอันนี้ก็คือเป็น main door ที่เดินขึ้นมาบนพื้นที่ข้างในนะครับพื้นที่ข้างในอย่างที่บอกนะครับก็คือเราจัดเป็น display นะครับ ตรงนี้เราก็จะมีตู้ built-in นะครับมีแอร์นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้งานให้ดูนะครับก็คือพับเราสามารถพับตัว ขาตั้งตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ ให้ชนกันนะครับ ครับนี่นะฮะโซนโซน workstation ตรงนี้นะก็สำหรับผู้บรรยายนะครับ ในการวางวางของ display นะครับ เดี๋ยวผมจะมี insert ภาพให้ดูนะครับว่าวางของ display จัดโชว์ต่างๆ แล้วก็บรรยายนะครับ ส่วนโซนข้างหน้านะครับ ก็จะเป็น audience หรือว่า นักเรียนนักศึกษาหรือว่าทีมช่างนะครับ ของทางลูกค้าเนี่ยก็จะมา ก็สามารถนั่งข้างหน้านะครับ ฟังแล้วส่วนข้างหลังเนี่ยเราก็ติดจอทีวีนะครับ หกสิบห้า นิ้วนะเพื่อ รับชมบรรยายดูคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ คันนี้นะครับก็ด้านล่างตรงนี้นะผมออกแบบ สำหรับวางพวกอุปกรณ์ที่ต้องใช้กับทีวีต่างๆ สามารถพับเก็บได้ทั้งหมดนะครับ คันนี้มาพร้อมแอร์เนาะเราเราเลือกเป็นแอร์ตั้งพื้นนะครับโซนนี้เนาะเราเลือกเป็นแอร์ตั้งพื้น ส่วนกำแพงทั้งหมดนะครับเเรามีการ ออกแบบในเรื่องของป้ายอะคริลิกต่างๆ เป็น signage อันนี้ก็สามารถถอดออกได้นะครับ แล้วก็ด้านฝั่งเพดานเนี่ยเรามีการตกแต่งให้เหมือนกับ แบรนด์ของลูกค้านิดนึงนะครับ ให้มีความเป็น มีความเป็นดีไซน์นิดนึงเนาะอันนี้ก็สามารถ ออกแบบตัดแบบเราออกแบบดัดแปลงดีไซน์ได้ เราไม่ต้องการให้มันเป็นแบบเป็นแฟลตเพดานเกินไปนะครับ เรียบเกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอหมุนมาทางนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ครับส่วนสำคัญคือเรื่องของพื้นที่ตรงนี้นะ ดูพื้นที่ดูเหมือน ค่อนข้างจะเล็กเนาะแต่จริงๆ ใหญ่สม สำหรับอย่างผมเนี่ยสูงเมตรเจ็ดสิบห้านะครับ อันนี้อยู่ประมาณเมตรแปดสิบนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเราใช้ เราออกแบบแล้วคิดทดลองมาค่อนข้างจะนาน เพราะว่าต้องบอกเลยว่าการทำพื้นที่แบบนี้ ตอนแรกนะครับ เราจะทำเป็นแค่เปิดมาหน้าบานเดียวครึ่งเดียว แต่ว่าครึ่งเดียวเนี่ยไม่สามารถใช้งานในตามจุดประสงค์ที่เราวางไว้ได้ เราก็เลยต้องทำให้มันใหญ่ พอทำให้มันใหญ่เนี่ยพื้นที่โครงสร้างต้องรองรับได้ด้วยนะครับ เราคำนวณเรื่องเวทไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้โครงเหล็กเนี่ยสามารถรับพื้นที่ตรงนี้ อยู่ได้ประมาณ แปดร้อย โลถึง พัน โลนะครับ ต้องบอกตรงนี้นะฮะ เรามีขาตั้งที่สามารถพับได้อยู่ สี่ ช่วงนะครับ ตรงนี้นะครับ เราใช้อ่าเนี่ยฮะถ้าถ้าท่านดูนะท่านผู้ชมดูนะ ตรงนี้เวทีมันจะเป็นร่องตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องมีการขยับเข้าขยับออกเนอะเราก็เลยทำเป็นส่วนของตัวปิดบางใบมานะครับ กันแมลงด้วยนะครับ กันความร้อนออกด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ พื้นนะครับเราใช้วัสดุ เป็นไม้อาคาเซียนะครับ กันน้ำนะครับ น้ำหนักค่อนข้างจะเบานะครับ แต่ว่าภายในเราใช้เป็นแผ่นพลาสวูดกันน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้เราพยายามจะลดทอนในเรื่องวัสดุลงมา แต่ยังคงความแข็งแรงไว้ด้วยวัสดุของเขาเองนะครับ เพราะตรงพื้นที่ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ประตูตรงนี้สามารถถอดกลอนนะครับ แล้วก็พับเก็บมาได้ และนี่ก็คือพื้นที่ที่เราออกแบบต่อเติมมานะครับสำหรับเป็นเป็นเวทีนะครับ เป็นเป็น area สำหรับเอาโต๊ะเก้าอี้มาวางนะครับสำหรับ Audience นะครับฝั่งผู้บรรยายในด้านนี้ แต่ถ้าท่านใดนะครับอยากจะทำรถประเภทนี้แล้วมีจุดประสงค์อย่างอื่น อย่างเช่น นำพื้นที่อย่างนี้นะครับ กว้างเมตรแปดสิบนะครับ ยาวประมาณสองเมตรแปดสิบเนี่ยก็สามารถนำไปทำเป็นอย่างอื่นได้ เช่นอาจจะทำเป็นออฟฟิศเคลื่อนที่เป็นห้องนอนก็ได้ เป็นออฟฟิศชั่วคราว เป็นพื้นที่ display สินค้าต่างๆ เดินขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นเป็น shelf เป็นอะไรก็ทำได้นะครับในแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่ Streamline ได้ร่วมกับ ลูกค้านะครับในการทำออกแบบรถเคลื่อนที่ mobile อย่างนี้นะครับ หรือท่านใดนะครับที่มีโปรเจกต์นะครับอยากได้รับคำปรึกษานะครับก็ Streamline เราก็มีแผนกออกแบบดีไซน์นะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยปรึกษากับเราได้นะครับกรณีอย่างรถแบบนี้ก็จะเป็นรถประเภทเคลื่อนที่ได้ แล้วก็จะมีเป็น workshop station ให้นะครับหรือท่านใดมีไอเดียแปลกแหวกแนวทำ food truck หรือว่าทำโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยปรึกษากับเราได้เลยนะครับ Streamline Thailand นะครับ เรามีช่องติดตามใน YouTube Facebook แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ยังไงสามารถติดต่อได้เลยสำหรับวันนี้ผม bond Streamline ขอลาไปก่อน โปรเจกต์หน้าจะเป็นยังไงนะครับ ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ กด กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย เราจะได้ทำคลิปดีๆ ออกมารีวิวรถแปลกๆ อย่างนี้อีกนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ